เอาเรามาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับ กิจอนันต์เวโป้แอนตี้ออคิดกับแสงสะบัดขับในคู่สุดท้ายครับ ครึ่งเวลาหลังในถอดทางด้านกัฟออกครับสำหรับกิจอนันต์เวโป้แอนตี้ออคิด น่าจะมีการขยับแล้วตอนนี้เอาท็อปลงมาครับ เกมนี้แม่ผ่านมาครึ่งทางสกอร์นี่ยังไม่ขยับเลยครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโอ้วันนี้ ลูกเกมเนี่ยการครองบอลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกิจอนันต์เป็นโป้เตียวขิดครองบอลได้ดีกว่าเยอะครับแต่ว่า บางทีเรื่องเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับตัดสินเรื่องสกอร์ด้วยไม่ได้ครับ จะชนะฝั่งตรงข้ามนี่ต้องยิงมากกว่าเท่านั้นครับ ก็จะเป็นผู้ชนะครับ เอาแล้วโอ้โหหลบมาสวยครับลูกนี้ยิงด้วยขวาแม่ยังติดเซฟ โอ้แล้วก็ลึกเกินไปครับ เปิดจัดขึ้นมาลูกนี้ อ่าโดนกระแทกข้างหลังครับแม่ลูกนี้ฟาวล์ครับจังหวะไปโดน อยู่ด้านหน้าครับแม่ไปบังแล้วโดนกระแทกครับ อ่าฟรีคิก ยิงยับมาอุ้ยแล้วตัวปลายเท้าครับแม่จังหวะนี้เสียงนี่ชัดเจนเลยครับ แม่ครับดู ครึ่งหลังนี่เปลี่ยนเอาทางด้านท็อปมาในกะว่าเอามาเป็นตัวกระชากล่างเลยเอาแล้วโตมาครับ โอ้โหนี่จ่ายลึกอีกแล้วครับโจ โจนี่ปกตินี่มีแต่เพื่อนจ่ายบอลมาให้แล้วเป็นตัวจบวันนี้ ลงมาแล้วมันพยายามจะมาจ่ายบอลให้เพื่อนนี่กลายเป็นว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับปกติเป็นตัวจบสกอร์ครับโจ ขวางสนามมาสวยครับพักล่างนิดนึงครับจังหวะนี้โจไปแย่งมาได้เราให้สวยเลยครับหลุดมา ยิงฉลับก็ไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าแม่ไม่ปล่อยให้ดวลกับผู้สาวตูแบบนี้ นี่เกือบเสร็จเหมือนกันครับดีว่ายังยิงไปตรงอ้าวแล้วฉลับโอ้โหไม่ได้อีก ไอ้กองหลังชะล่าใจครับนี่ครับกิจอนันต์เป็นป้อนเดี๋ยวขิด โอ้บางทีไปประมาทครับมา โจ ไปทางแคบครับลูกนี้ล็อกได้แล้วก็ออกข้างไปเองครับ ให้ทางซ้ายวันนี้ดึงรอเพื่อนครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาเลยแจ็ค พอสั้นมาท็อป ท็อปให้ทางขวามาอาแล้วตั้งป้อมลูกนี้ล็อกเข้าซ้ายแล้วปีสองสองแม่เตะทิ้งไปเลยครับ เอามาดูจังหวะนี้ครับได้ลูกทุ่มทางขวาครับสำหรับเกียรตินาเมโป้เดี๋ยวกิจย้อนมา ตั้งกันใหม่แล้วแผ่นพลล้อมาลูกนี้แจ็ค อ๋อสั้นๆออกมาทางซ้ายครับอาร์ต เปิดทะลุโอ้โหจ่ายบอลนี่ไม่ดีครับ ให้บอลนี่ลึกเกินไปเพื่อนตามเก็บไม่ทันครับ เป็นโกคิกขึ้นมาครับของทางด้านแซงสปอร์ตคลับครับ โอ้ให้บอลไม่ดีครับเบนซ์ดักได้อาร์โอ้ ขอสั้นๆตรงกลางก่อนครับหนึ่งสอง โอ้ แม่ใครจับอยู่ให้สั้นครับเบนซ์ ให้ออกมาทางขวาครับทองอ้าวแล้วจังหวะนี้ ดูแล้วจับลั่นเอาเองครับ เอาแล้วจับบอลแรกไม่ดีครับจังหวะสองยังช่วยกันแก้ได้ครับ ขยับเล่นสั้นๆครับ ให้ริมเส้นลูกนี้ดูครับแบบโดนประกบติดเลยครับ ให้ติดแล้วแหมจังหวะสุดท้ายยังได้ลูกทุ่มครับ โอ้โห เสียไม่ติด ทำไมรู้ว่า ยังไม่ได้เปิด เหมือนเหมือนกับว่าแบบ อะไรเสียแล้วแบบไปตามช่างมาแล้วปลั๊กไม่ได้เสียบ สูงไกลมาอ่าตรงกลาง โอ้เบิ้ลไม่ถึงครับโอ้ท็อป รอบอลจังหวะนี้นะถ้าบอลมาถึงนี่มีโอกาสเลยครับ ย้อนกลับมา เปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนไม่ดีครับ แล้วกระตุกมาสวยด้วยครับพลิก ลูกนี้บังล้อเข้าซ้ายทีนึงซ้ายไหลครับจับแล้วแหมดูแล้วยังหันหลังประตู ขยับอยู่ให้ตรงกลางมาหนึ่งสองโอ้โหจ่ายแรงครับแม่ วันนี้ทำกันสวยเลยครับจังหวะนี้ โอ้แล้วจ่ายเบาๆหน่อยเพื่อนแม่ทะลุไปแล้วครับหนึ่งสองครับโอ้สวยครับแต่ว่า จังหวะสุดท้ายยังไม่ได้ครับดูครับเกียรตินันท์โป้เตี๋ยวขีดปล่อยข้ามฟากครับทางขวาเบน เบนไปได้ครับแล้วลูกนี้ปาครับแม่เข้าจากด้านหลังครับ จังหวะเข้าด้านหลังก็จังหวะกระทบกระทั่งกันก็แม่รู้จักขอโทษกันครับใจเย็นๆครับ อาจจะเล่นเร็วดูครับให้มาทางขวาครับโอ้ ย้อนกลับมาแจ็ค เปลี่ยนมาทางซ้ายครับอาร์ต ท็อป มาท็อปนี่วันนี้ยังไม่ได้แหวกเข้าไปข้างในครับดูครับ เบน แต่วันนี้การเซตบอลของทางด้านกิจอนันต์เป็นโป้แอนเตียวคิดนี่ต้องบอกว่าเล่นตามสไตล์เหมือนเดิมเลยครับแต่ว่า ยังหาช่องเจาะเข้าไปค่อนข้างลำบากครับวันนี้ดูเหมือนว่าการต่อบอลแล้วตัวผู้เล่นเนี่ยเคลื่อนกันค่อนข้างน้อยกว่าปกติครับ แทงมาสวยแล้วทางซ้ายเอาจับได้แล้วลูกนี้ โอ้ ขวางไว้เลยครับแม่แซงสปอร์ตขับครับจังหวะนี่โดนหลบไปครับ เอาละครับหน้าฟรีคิกลูกนี้ครับ เอาละครับแม่ฟรีคิกโอ้โหระยะอันตรายแล้วครับ เอาละครับฟรีคิก อ้าวแล้วขอเปลี่ยนตัวก่อนครับข้างสนามของทางด้านแสงสปอร์ตคลับครับตอนนี้เอาท็อปกลับลงมาครับ อ่าแล้วฟรีคิกสำคัญครับจะมีลูกสูตรดีๆหรือเปล่าครับหรือว่าจะยิงเลยครับมีสองสาม choice ครับแม่ยืนนัดแนะกันสามคนเลยครับ อ่าแล้วแม่สำหรับกิตอนันต์บุโป้แต่ยอคิด ความเข้าใจในทีมลูกสูตรเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วครับแต่จะใช้สูตรไหนเท่านั้นเองครับในการเจาะเข้าไปทำประตูจังหวะนี้ครับ ถ้ายิงเลยเนี่ยก็ไม่แน่ครับว่าจะ ผ่านกำแพงครับเพราะว่ามุมค่อนข้างน้อยครับลูกนี้ เปิดเอ้าแล้วท็อปแปไม่โดนครับโอ้โห แม่นี่ถ้าแปโดนอย่างน้อยๆน่าจะได้ลุ้นครับ ปั๊มบอลกันเป็น เปลี่ยนแกนออกมาขึ้นทางซ้ายเลยครับ แจ็ค อาร์โอ้โหหลบมาได้ครับให้ตรงกลางแล้วแทงทางซ้ายครับ อาร์จับแรกไม่ค่อยดีแล้วหักมาลูกนี้ เอาอีกแล้วครับโอ้โหคราวนี้อันตรายกว่าเดิมครับมา เอาแล้วครับโอ้ฟรีคิกคราวนี้จะยิงเลยก็น่าจะได้ครับเพราะว่าโอ้โหเหลี่ยมคราวนี้มุมเปิดเยอะเลยครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้าน กิตอนันต์เป็นโป้แอนตีออคิดครับโอ้โหนี่ฟรีคิกสำคัญครับถ้ายิงเข้าไปปลดล็อกทันทีเหมือนกันครับ เอาละครับผู้สาวต้องสั่งต้องเน้นเลยครับลูกนี้ครับหรือจะมีลูกสูตรเดี๋ยวต้องดูต้องกันหลายชั้นเลยครับ เปลี่ยนทางซ้ายมาจับแล้ว โอ้โหนี่ครับยังไม่ได้แล้วโหม่งทิ้งบอลยังไม่ออกด้วยครับ บอลจังหวะสุดท้ายย้อนกลับไปได้แจ็คยิงครับฉลับลูกโอ้โหแม่รอดตายไปได้ครับลูก เซตนี้ของทางด้านแสงสปอร์ตขับครับ มือต้องจะออกไปข้างนอกครับ เช็ดได้แล้วก็รับเข้าซองอ่ะเล่นเร็วทันทีครับทางด้าน กิตนาเป็นโป้เดี๋ยวขีดทางซ้ายครับ พยายามเร่งจังหวะเกมให้เพิ่มมากขึ้นครับ speed บอลครับแล้วก็การขยับตัวครับ เพราะว่าถ้าแค่ไปเล่นเหมือนเดิม speed เดิมเนี่ย อาจจะเรียกว่าไม่ เจาะเข้าไปไม่ได้สักทีแล้วดูครับ ท็อป ท็อป ไหลทางซ้ายมาสวยครับ แล้วเปิดโอ้โหยังเตะทิ้งได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมเลยนะซ้ายเล่นสั้นเลยครับ ให้มาสวยเลยครับเบนซ์โอ้โหจับแรกไม่ดีอาร์ยังมีคนที่สองครับท็อปเบนซ์ ล็อกเข้าซ้ายมาหลายลูกนี้แหมจะไปเหยียบบอลแล้วเหยียบไม่ดีครับ เอาจังหวะสอง ลูกนี้ไปได้ครับแสงสว่างขับคนเดียวแล้วปูยากเลยครับแม่โดนลุมสองคน ตัดเข้าในมาตรงกลางแล้วให้ลูกนี้เบนขวาครับเปิดครับไม่ผ่านอีก เอาแล้วเล่นยากครับโอ้โหสายสปอร์ตขับ โอ้ฟาวครับแม่จังหวะนี้ครับ ไปเล่นยากครับแม่จะไปก็ไม่ไปจะให้ก็ไม่ให้ ไปเรียกว่ากักกักกันอยู่สองที่สองใจอยู่อย่างนั้นนะแม่ตรงกลางนี่เกือบเสียท่าครับ อ่าแล้วก็มาดูฟรีคิกของทางด้าน กิตนันเป็นโป้นตีออกคิดครับโอ้ยืนอยู่นี่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมครับทางด้านแจ็คครับ อ่าแล้วกำแพงสามคนครับแจ็คเล่นลูกสูตรครับเปิดมายิงโอ้โหปั่นไม่โค้งพอครับสำหรับกิตนันเป็นโป้ ไม่จะปั่นให้มันเสียบเสาสองครับลูกนี้ปั่นบอลโค้งไม่พอครับ โอ้นี่เล่นไปเล่นมานี่เวลาเดินมาตอนนี้แล้วบอก เหลือประมาณเข้ากำลังจะเข้าสู่ช่วงแปดนาทีสุดท้ายครับ ผู้สาตูต้องออกมาเล่นครับแม่ลูกนี้โดนฝั่งตัวเองครับยกมาสวยด้วยครับเบนเอาบอลลงมาอาครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ รอเพื่อนอยู่ให้มาอ้าวย้อนหลังอีกครับมา แล้วตูครับแซงสปอร์ตขับแม่จังหวะสุดท้ายอยากได้ทุ่มครับ ทุ่มเร็วทันทีแล้วแม่ตวัดตามน้ำไม่โดนครับ อ่าดูพยายามเน้นเกมรับก่อนครับสำหรับทางด้านแซงสปอร์ตขับขึ้นทางขวาครับท็อป ท็อปตัดเข้าในมาสวยครับทางขวาครับยังได้อยู่ครับ ไม่แล้วบอลไปพันแข้งพันขาตัวเองยังได้ครับอาร์ต ซ้าย ให้ออกไปซ้ายสุดครับแจ็คจับแรกไม่ดีต้องแก้ครับย้อนกลับมาท็อป ท็อปนี่ยังไม่ได้แหวกเลยครับวันนี้ดูครับให้แล้วไป อาร์ตโอ้แล้วจะวิ่งแสงตรงนี้ไปได้ด้วยครับทางซ้าย ต้องแย่ทิ้งครับแม่จังหวะที่คลองบอลแล้วเสียสมาธินิดหนึ่งครับแม่ลูกนี้โดนเข้ามาแย่งเกือบเสียบอลครับทางด้านกิตตินันเป็นโป้เตี๋ยวขิด เป็นบอลทุ่มของแซงสปอร์ตขับทางซ้ายครับ ตูมยัดมา อ่าแล้วโดนสวนครับ จังหวะสองปั๊มที่บอล ดูครับให้แก้มาตรงกลางลูกนี้โดนดีเลยอ้าวแล้วเสียบอลครับ ไปเองครับลูกนี้ไหลมายิงแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบแต่ จังหวะนี้ชันแลบหรือเปล่าครับผู้ตัดสินดูครับชี้ไปที่มุมธงครับ โอ้ชันแลบผู้รักษาประตูนิดหนึ่งปลายมือครับโอ้โห เอาละครับเป็นคอร์เนอร์คิกทางขวาของแซงสปอร์ตขับโอ้นี่จะดูครับเติมกี่คนครับ เพราะถ้าเติมกันไปเยอะๆบางทีนี่แหมตอนลงนี่วิ่งกันหน้าตั้งเลยครับ เอาละคอร์เนอร์คิกทางด้านขวาครับของแซงสปอร์ตขับเปิดมานี่ก็อ้าวมงได้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ครับลูกนี้ไม่มีใครเลยตรงนั้น เอาผู้รักษาประตูเก็บลงมาเล่นเลยครับไม่ออกครับ ทิ้งสวยมาสวยด้วยเอาแล้วเกียร์นาเปโป้ขึ้นทางซ้ายครับท็อป ตัดเข้าในมาสวยครับท็อป ทางขวายังไม่เติมครับแม่ฝากเข้ามา เบน ท็อปโอ้โหให้บอลฉลับครับจังหวะสองดีไปได้ครับซ้ายสุดอาร์ต ท็อปอีกครั้งหนึ่ง ซ้ายลงไปเอ้าแล้วเตะผิดเหลี่ยม เก็บได้แล้วขวายังไงครับ ไม่ยิงครับเข้าซ้ายยิงลูกโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับแม่จะไปเอาความแรงไว้ก่อนครับแม่น้ำหนักได้แต่ทิศทางไม่ได้ครับ โกคิกขึ้นมาครับ เก็บโอ้โหเก็บสวยด้วยครับ ดีมาได้ครับเบนให้ทางซ้ายมาอาร์ตอาร์ต จังหวะเดียวสวยครับดูแล้วนี่ทำชิงจังหวะเดียวครับ อ้าวแล้วเสียบอลครับให้มาทางขวาครับแสงตะวันขับต่อสู้มาสวยด้วยโจซ้ายมีเติมอยู่โอ้โหเพื่อนจับบอลไม่ดีครับ เป็นบอลทุ่มจากด้านขวาครับของกิตอนันต์เวโป้แล้วตูตูสามตูต้องออกมาช่วยเล่นเลยครับเพื่อเกมให้มันเร็วขึ้นครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางด้านซ้ายครับ อาร์ต ล็อกซ้ายล็อกขวาอยู่ท็อป ดูก็ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ ไปยังทางซ้ายออกมาท็อป ย้อนมาอาร์ต จับทางเดิมครับ ให้แล้วไปครับลูกนี้พลิกมาเอาแต่จับบอลห่างแย่ยังได้ครับเบน ให้มาทางขวาครับโอ้ จ่ายมาสวยครับ ซ้ายไม่ยิงครับอาร์ตปั่นโอ้โหเอาแล้วเอาเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ แม่เอาจนได้ครับกิตนาเป็นป้อนตีออคิดโอ้นี่ต้องบอกว่าลูกนี้ครับโอ้นี่สะโดนผู้เล่นสามคนครับกว่าจะได้ประตูครับยิงไปเนี่ยมาเหมือนยิงไม่ค่อยดีด้วยแต่ว่าโอ้โหท็อปครับ นี่ถือว่ายืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับโอ้โหลูกนี้จัดเข้าไปได้ครับ อ่าครับได้ประตูปลดล็อกจนได้ครับสำหรับทางด้านเกียรตินาเป็นป้อนตีออคิด อ้าวแล้วได้ด้วยทางซ้ายครับแสงสปอร์ตขับมาไม่ตรงก่อว่าจังหวะยัดลูกนี้ ถือว่าจังหวะสวนสวยๆนี่ก็มีหลายครั้งครับ แต่ว่าทำประตูไม่ได้ครับสำหรับแสงสปอร์ตขับ โยนลูกนี้ทันนะพักอกลงสวยด้วยครับ ท็อป อาร์ต เปลี่ยนทางขวามาอาร์ต อาร์ตแทงกันทางซ้ายไม่ถึงครับ ให้บอลง่ายไปแล้วดูครับ โอ้โหตัดมาลูกนี้แม่ผู้สาวตูออกมาเบิ้ลแล้วไม่ตรงเพื่อนครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาบอลตกแล้วเล่นไม่ได้ครับแสงสปอร์ตครับ วันนี้ถือว่าศูนย์หน้านี่เก็บบอลค่อนข้างดีทีเดียวครับสำหรับแสงสปอร์ตครับ แต่ว่าหลายๆจังหวะเรียกว่ามีตัวผู้เล่นเนี่ยน้อยกว่าทางด้าน กิตอนันต์เบมโป้ตีออคิดครับจังหวะเติมนี่เพื่อนไม่ค่อยขึ้นมาเพราะกลัวจังหวะโดนสวนกลับครับ ท็อป เบน เบนข้อมาทางขวา อ้าวฟาดกลับไปทางซ้ายครับโอ้ ดูครับ ตอนนี้ได้ประตูขึ้นนำนี่แม่ถือว่ายังอุ่นใจอยู่ครับจะเซตบอลช้าเร็วนี่ไม่มีปัญหาครับ ท็อป นี่ครับตอนนี้ดึงเริ่มจะช้าลงครับ ให้ตรงกลางมาเบน โอ้โหนี่ครับตอนนี้โชว์การเคาะบอลได้ครับสำหรับเกียร์นาเป็นโป้เดี๋ยวคิด เปลี่ยนแกนออกมาไม่ถึงอาแล้วไซด์สปอร์ตขับดักได้ครับตรงกลาง ให้ลูกนี้ท็อป เอาไปได้ด้วยครับทางซ้ายหลบเข้าในมาจังหวะนี้ ทางขวาให้ได้ด้วยไม่จะไปล็อกเข้าซ้ายอีกครับมาจ่ายบอลไม่ผ่านจังหวะแรกครับตัวเตะทิ้งไปเลยครับ อ่ามายังเป็นบอลของทางด้านแสงสปอร์ตขับเล่นสั้นทันทีครับ ตอนนี้พยายามเรียกว่าเร่งเอาบอลขึ้นไปข้างหน้าครับสำหรับแสงสปอร์ตขับ แล้วตะลุยมาลูกนี้เจอบังครับโอ้แล้วลูกนี้ท็อปบังมิดเลยครับมาบอลสุดท้ายก็ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของกิตอนันต์เบโป้เตียวคิดโอ้นาทีสุดท้ายครับแล้วจะทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับ ดึงเกมเรียกว่าให้มันช้าลงนิดนึงครับดูครับกิตอนันต์เบโป้เตียวคิดตามอยู่หนึ่งศูนย์ครับ แจ็คต้องเบิ้ลทิ้งครับแม่เพื่อนให้บอลน้ำหนักขาดไปนิดนึงแล้วดูนี่โอ้โห ตาจัดเสาแรกเลยครับแม่ซัดด้วยขวาครับฮาร์บอลเล่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ไม่ปล่อยบอลตกเลยครับซัดตูมเดียวครับ ทิ้งยาวขึ้นมาทางขวาครับแม่ตูดบอลแรกลงครับจังหวะนี้ ไม่ออกครับแต่ว่าเป็นนาเกียรตินาเมโป้ครับเก็บบอลกลับมาได้ครับแจ็ค ทางขวามีซอนอยู่เป็นให้ไม่ผ่านครับ เอาแล้วท็อปไปได้ครับลูกนี้หลุดโอ้ยฟาวแน่นอนครับแม่เบนจังหวะนี้เสียบอลครับโอ้โหแล้วดูครับแม่แล้วโอ้ แม่ เบรกไปเลยครับลูกนี้ ล่วงลงไปครับท็อป เป็นฟรีคิกครับโอ้ต้องเน้นแล้วนะตอนนี้ เวลาเหลือไม่เยอะครับโอ้โหช่วงทดเวลาบาดเจ็บแค่นาทีเดียวครับ เอาละมาดูครับฟรีคิกระยะอันตรายครับต้องบอกอย่างนั้นเลยครับกินลาเมโป้แม้ว่าจะนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าจังหวะนี้ต้องไม่เสียไว้ก่อนครับ อ่าดูครับ เอ้าแล้วโอ้โหไม่ไปข้ามหล่อครับลูกนี้ผู้สาประตูไม่หลงครับยืนอยู่ตรงนั้นเลยครับ โอ้แล้วพุ่งไกลมาลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ ขึ้นมาเองเลยครับดูครับสายตำรวจขับให้มาแล้วตอนนี้นิ่งๆโอ้ยโอกาสทองครับนี่ครับยิงไม่ตรงกรอบครับผู้สายตำรวจขับโอ้ยถ้าลูกนี้ไหลเข้าไปตรงตะข่ายนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้ผ่านผู้สาประตูไปแล้วครับโอ้น่าจะฉลับนิดนึงครับ โอ้โหนี่เกือบหายครับป้านี่ใจหายวาบเลยครับ โอ้ดูแล้วเกียรตินาเมโป้เดี๋ยวขีดจังหวะเมื่อสักครู่นี้เกือบเสียประตูตีเสมอครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ